น้องไปไม่ไป stream เลยไปครับผม แม่ค้าครับแม่ค้าครับ
อะไรครับน้องนอน
แม่ค้าขาย
ไอจี
ถ่ายได้ถ่ายได้มาถ่ายด้วยกันได้ค่ะเข้ามาข้างในได้
แม่ค้าโดนลุม
ค้าขายไม่ได้
แม่ค้าโดนรุมเลยครับ
ครับวันปีไม่ว่ามานะครับ ครับวันปีไม่ว่ามาเจอนะครับ ขอโทษคนที่มาได้ แต่น่าจะเป็นนะ
ปกติมาเลยไหมปกติมาเลยไหม
ปกติไม่เคยมาเลย
เอาเลยวันนี้อะไรนะ
ไม่ได้กับปีเลยนะ ไม่ได้กับปีเลยนะวันนี้นะ ฮะ นี่รอได้นี่ ไม่ใช่รอหลงกินรอได้หรือใช่ไหม
พอดีแม่ค้าเขาเซฟฮะ
ยังครับยังไม่เสร็จ ยังครับ ไม่ได้รอลูกชิ้นนะ
แม่ค้าสวยมากใช่ต้องยอมรับนะครับผม
มาครับมาครับโอ้โห
ไปเลยพ่อค้าได้ไหมได้ครับผม
เอาไว้เอาไว้เตี้ย
ใกล้ดีจังนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วคนด้วยมาเร็วมาเร็ว
น้องเป๊กต้องหาแฟนเป็นครูแบบนี้ บอกพี่กัดมาเดี๋ยวใจถึงป่าโยมหลานเวิร์นสปอร์ต สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้งเกลือกวนยกกับกล้วยตั้งเกลือแหละ
ดูน้ำมาชี้จังมาดิ เข้ามาเลยครับ ครึ่งชั่วโมงถึงไอ้ย เดี๋ยวให้แม่ค้าไปใส่แมสก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มชุลมุนแล้ว
คนละ200นะคนละ200
แม่ก็เสพลูกก็อยากได้สาว คุณโซดๆนี่ต่ำปลื้อเดีย แม่ เล่กับแม่ นั่น แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง ก็มีแม่เลี้ยงแม่บุญตั้ม อ่ะ กินเลย วันแม่ต้องไหว้ทุกปีเลย เรากินนมเขาแล้ว น้ำท่วมไหมไม่ท่วมครับ ไม่มีไหมยังครับผม โสด25 ชั่วโมง ทุกตองไปอยู่ ถ่ายรูป แต่ต้องซื้อลูกชิ้น แม่ตุนหัวแม่มัน ยังขาดแม่ของลูกทุกตองยังขาดแม่ของลูก
ใครอ่ะพ่อป๊าป๊า สวัสดีป๊าป๊าใครอ่ะพี่บอย
พวงมาลัยขายดีเพราะคุณเป็กนี่
น้องฟุกอยู่ข้างหลังป๊าป๊าน้องฟุกแทง มุกอยู่ ทุกคนดูสีในไอจีนะดูสีหน้าแป๊กในไอจีนะ
ไม่ต้องให้ดูหน้าผมก่อน
แล้วก็ดูอันนี้นะ
อันนี้ดูหน้าผมก่อนนะครับแล้วก็ไปดูในจีฮะ โคตรปังอะครับน้องๆ
สาวบางจากน่ารักจัง
โอ้ไปแล้ว
ยิ้ม สวัสดีป๊าป๊า
อันนี้ไหน ว่าไปขอนแก่นเหมือนแป๊ก
ไอจีไอจี
แป๊กนึกว่าไปติดสาวขอนแก่นเหมือนแป๊ก
จะตะโกนมาแล้วว่าจะ เปล่าเพียบ ผู้ชายเต็มร้านเลยทุกคน ผู้ชายเต็มเลยสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ ขายไม่ทันเลยค่ะ
เป็นปัวอยู่ข้างล่างเนอะ
ยัง
ค่ะ
โสดผู้ชายมาเยอะ สองเพราะว่า
พี่ฟุ๊กที่ไปไหนพี่
เอาเลยของแฟนเร็วๆค่ะ พี่ได้ยังอ่ะ ขายได้ยัง
เลี้ยงจากพี่จอยอ่ะ เหนื่อยแล้วว่าฝนตกไปกินลูกชิ้น
กำนันไปไหน
ทอดรอเลย
กำนันอยู่ทุ่งสงพี่จอยอยู่พัทลุง กำนันไปไหนพี่จอยเขาท่า กำนันอยู่ทุ่งสง
มันกับนั้นอยู่ตรง
กำนันอยู่บ้านพี่เบสนะพี่จอยอยู่
ตีเลขพอดีเลย
เล่นตัวเองก่อน เล่นตัวเองก่อน
รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนเล่น
ไปกับใครเหรอคะตะกน
ไปกับพี่เบล
อ๋อ
พี่ตาพี่เบียร์ แฟนพี่ฟุกใช่ไหมคะ พี่น้อง พี่น้องนะ
พี่นะฮะไม่ใช่พี่นะฮะต้องปี้น้องนะครับ
พี่น้อง พี่น้องภาษาเหนือแปลว่าพี่น้อง จะเป็น
พี่ฟกกับลิลลี่เลิกทำไมเรื่องของเขาครับอย่าไปยุ่ง
กำนันอยู่ทุ่งสงกับใครกำนันอยู่ทุ่งสงกับใครกำนันอยู่ทุ่งสงกับพี่เบ้
ใช่ครับ พี่ผมชมพูน่ารัก ก็ว่าพุ่มชมพู อยู่ในเมืองเฉยเรา
พี่เบสไปไหนบอกว่าพี่เบสอยู่ทุ่งสงกับพี่โจ
แคบมากแคบ
ไอ้กำนันโจ
หิวลูกชิ้นเลย
หลายๆคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราก็จะบอกว่าเรามา
เรามากินชาเย็นครับ คนตามไรสารามันครับ
หลุดแล้ว
คนถามไรสาระ
หลุดแล้วก็กำนันจอยหลุดอะไรก็บอกแล้วว่ากำนันอยู่ทุ่งสงกับพี่เบ้พี่จอยอยู่พัทลุงก็พูดอะไร ความจริงพี่
มัน
ความจริงเลยใช่
ครับ <laughs> คุณมาเล่นไอ้คุณมาเล่นเล่นความจริง <laughs> น่าอะไรกัน
โอ้ยเจ็บคอละ อย่ารุดละคนแรกที่ปัญหาอยู่ดิ
อย่าลดอย่าลด
บอกตัวเองถึงแต่เราก็เลยว่ารุด พวกเอง
บอกตัวเองเลย
เรารุดตกงานเลย
แล้วอยู่กันเลยเป็นฟันลุดไปกินว่ะ
ไม่ ตะกี้ตอนยืนย่างลูกชิ้นใส่เมนนะคะตอนนี้มานั่งแล้ว
พี่ด้าพี่ด้าพี่ด้ายิบเบียร์ผมเตือนค่อยแค่เปิดแล้วก็ได้พี่
นั่งกันอยู่ เดี๋ยวตื่นเต้น เขาตามท่าค่ะ
ไว้ไม่จริงแนว จับที่ไหล
เห็นหน้าไม่ดูเลย พอแล้วนะ ได้ตรงคุณเบียร์ไหมยืนไม่ทันกดข้ามที่ตินจังหวัดอะไรคะพี่
อย่าเก่งไรกำนันสีไป ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
ค่ะพี่ตินอายุ25ค่ะพี่
แล้วจะให้ไงต้องโดนด่า
พี่ติน22ค่ะพี่จอย24 มีเห็นของเรื่องความจริง
กุญแจรถอยู่ตรงไหนนะตัวเอง
ที่ชอบตอบคำถาม
ตามไก่ตามปั้วอยู่
เออ เบียร์พี่เป็นคนถ้าพี่แบบดูโกเลยนะพี่จะเป็นคนอ่านคอมเมนต์เลย
ปิดไฟได้ไหมวะแจ้งมาเกินว่ะ
เรื่องคำถามมันได้ที่มันกวนตัวนั้นคำถามนี่แบบคำถามด่าเรานี่แต่เรา อ่านไปแล้วอ่านไม่ได้คือปุ๊บ
ก็ต้องอ่านให้จบ
ไม่ พี่ข้านไปโตเพราะว่าเขาด่าแต่นี่เป็นคำถามที่มันเป็นคำถาม
เขาทำอะไรกันข้างหลังใช่รู้
ใช่ปะ ด้วยความที่เราเป็นคนอ่านทุกคำถามเราก็อ่านไปปุ๊บเอ้า คำถามนี้อ่านไม่ได้ตอบไม่ได้
อ่านได้ถึงยิ้มใครได้ถึงยิ้ม
ถามว่า ลงมาครูเป็นสุราษฎร์หอยใหญ่ไหม
เราตาผมถ้าเข้าดานะส่วนปักเดียวนี่
พี่จอยชื่อกำนันค่ะ
เอ
พี่จอยชื่ออะไร
โอเคเดี๋ยวว่าโรดเต็มเลย โรดเต็มว่านี่เต็ม
ได้
โอเค ได้ยางกยางก
สวย
สวยมากไหม
มันสาได้นะ
ภาษายัง ไปใต้กี่วัน ครูมีแฟนยังครูไหนครูเบียร์มีแล้ว
ครูนี้ตั้งแต่
ยังค่ะ
ครูเบียร์ไปไหน
เดี๋ยวนี้คุณนั่งอยู่
อยู่ตรงไหน
ไอจีพี่จอยไม่รู้เหมือนกันเบสกำลังไป รอนี่แม่
น้องฟ้าไม่เข้ากล้อง เดี๋ยว
น้องซากี่โมงแล้วอ่ะ
นี่9 นาที 2 ทุ่ม
อีก9 นาที 2 ทุ่มเดี๋ยวน้องซาเข้าแอปเลยก็ได้
โอ้โหไปสมัยยืนไม่ได้แต่กำนันโอ้
อ่ะน้องซาเข้าแอปเลย
ไปตรงนู้นไปยุ่งอะไรเดินไป
ของแม่โอ้โหสวยอ่ะ
นานขนาดนี้ไปเลย
แม่เขาถามว่า
ว่าพูดไม่ชัด
แม่ จะเรียกคู่ออเม
เออแม่ก็แม่เอา
แม่ก็แม่เขาถามว่าผมมามีแฟนยัง
แล้ววันปีเขาไม่เคยกันมานะสี่คนเนี้ย จริงเนี่ยมาวันแรกเนี่ยดูดิ
พี่ทำได้ไหมอ่ะ พี่ทำถูกแล้วนะ